บัง นี้เราเจอแล้วนะคะทุกคน เราค้นหาเจ๊กันทั่วโลกเลยนะคะพลิกแผ่นดินหาก็ต้องเจอ อันนี้ก็คือน้องนิต้านะฮะ เจ้าของเสียง ดังแล้วบ่วะ <laughs> นี่นะคนนี้นะเจ้าของเสียงนะฮะ ทางหลังก็คือ
อยากนำเด้ท่านผู้ชมบ่มี
อ้ายแบกึนะฮะ กะเอื้อยนะ ไอดอน อันนี้คือผลงานคือเจ้าของเพลงแผงน้องนะฮะทุกคน บิ๊กป้อมออนายโยนี่โฉมหน้านะฮะ โอ้
บักแกมันอยู่น้ำเขา แล้วจากเมืองนะแม่มันก็เมือง
ไปเทียบ
มาแต่
ยังไงเป็นไฟ จะเป็นยังไม่ใส่ใจคือบ่ได้เป็นแฟน
ว้า
แล้วไปนอนเรือนแต่มือมัน
ไม่มีอะไรแล้วจากกันเราจะชอบไหมนะ
แล้วหมอแล้วก็ว่ามันเป็นอะไรดึกมาแล้ว
ผักเอาไป
หมา
มา
อย่ามันอย่ามัน
เล่นไป
นะคะเขากำลังตื่นตระหนกเขาเห็น J'Mo Ng สวยที่สุดในประเทศลาวนะคะเขาก็เลยลุมถ่ายรูปนะคะท่านผู้ชม คนที่ถ่ายรูปด้วยก็ไม่สวยเท่า J'Mo Ng เลยนะคะว้าว นะฮะท่านผู้ชม
เอาไป100 ล้าน
ตอนนี้เราก็อยู่วัดภูนะฮะ มีแต่คนแบบว่าไม่สวยนะอยู่ที่นี่นะมีแต่ J'Mo Ng คนเดียวสวยนะฮะ เก็บขี้เยอะ
ไป อยู่นั่นเราออกสื่อมาได้
ตักมาตรงมาหรือป่ะ
อ่า เออถ่ายคลิปเอาตัวนะเด้เทนนะของโซวะ เบิกจากเถิงอ่ะทุกคนเอ้า งามดีสุดเลย งามนะ นี่ดารากำลังถ่ายรูปนะท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ยงามดี มือกล้องกา รอ สวย นะฮะ ทุกคนเลยงามอะไรแต่ เรื่องนะ โอ้ เออ สวย เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแป๊บนึง
เออ เออ
หนึ่งสอง
เออ สวยเด้ อันนี้เราก็เจอใครเนี่ยท่านผู้ชม หน้าตาเขาก็ยีๆนะท่านผู้ชม อุ้ยสวยมากเลย อันนี้เขาคือว่าคนสวยที่สุดในประเทศลาวนะท่านผู้ชม
อย่าไปว่าเดี๋ยวเป็นกิน
อ้าว กระด้างเลย <laughs> ชื่อจังใดชื่อจังใดเจ้าสาว
ถ้ามาสิแตกยังวะ
และเจ้ามักอิหยังที่สุดสาว
กินง่ายวะ
เจ้ามักอิหยังที่สุดสาว
ไปงี้
อ้าว เจ้ามักกินหยังที่สุดสาวเวลาว่าง โห และเวลาแบบว่าเจ้านอนอยู่ข้างในเจ้าเห็นหยังสาว
โก้
<laughs> แล้วคนที่เจ้ามักสเปคจะแบบใดสาว
ขี้ไล่สุบยามา มักคนสุบยามา
<laughs> ตอนนี้เจ้ากำลังเห็นหยังอยู่สาว
กำลังล่างขี้
และมือเจ้าอิหยังติดนี่สาว ขี้ติดวะ ว้ายขี้เข็บติด โอ้ my god
ถ่ายยังว่าถ่ายไม่ได้
ติดเลยก็
ให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อย
<laughs> ไม่ได้ของผมของผม
ให้ผมถือหน่อย
ไม่ได้ คือตอนนี้กูไม่ได้ โอ้ยโอ้ย โอ้แต่ละมือกล้องก็ตอนนี้สุเจ้าแบบว่ามากรอกแตกนะท่านผู้ชม ตอนนี้เจ๊กำลังเฮ็ดภารกิจ
ให้ผมถือหน่อย คุณถ่ายอะไร
เออเอาตัวลุงพลมาวันนี้เนาะ
ให้ผมถือหน่อย
ไม่ได้ของผม
ให้ผมถือหน่อย
ไม่ได้ของผม <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะ ประเทศญี่ปุ่นนะ ตอนนี้ก็มีหิมะตกนะท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สวยสดงดงามนะท่านผู้ชม แล้วก็มีนางฟ้าตกมาจากสวรรค์นะท่านผู้ชม แล้วก็สลิปก็มีนะท่านผู้ชมเห็นไหม <laughs> ตอนอันนี้คือนางฟ้านะท่านผู้ชมที่ว่าตกลงมาแต่สวรรค์แล้วก็ไปใส่ชุดสีขาว สวยมาก
มึงนี้แม่
<coughs> อ่ะเดี๋ยวหนีก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่านางฟ้าไล่หนีแล้วนะท่านผู้ชม เบิ่งนางกิน
5 ชั่วโมง
น้อยกูกิ้วมันเอาเลยไหม อดเข้ามาได้ซีปูดอูชาอดเข้ามากินเป็ดยูวิลา
มึงอยากกินของดีมึงก็ต้องอดทนเข้าไว้นะ
ขาไดโนเสาร์วะเนี่ย
แม่นแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือขายอีซิเกตนะคะ อีซิเกตแบบว่า ตอนนี้แบบ ผู้บ่าวมาหามันหลายก็เลยแบบว่า กูต้องน้อยน้ำมันไม่ได้กูต้องอบมันกินใช่นะคะ แบบว่าเพื่อตัดปัญหาที่แบบผู้ชายมาเชิงมันหลาย
อู้
สงสัยมันติดเชิงลายเลยเบิ่งครั้งแล้ว
ช่วงนี้ก็ ปกติก็ต้องเป็นมาเดือน 9นี่ผัดมาเดือน 1
โอ้
เดือน 2แล้ว
เออเดือน 2ลงวันนี้นะโอ้ ทุกคนนะเหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึง วันคล้ายวันเกิดของกระหม่อมนะคะ
อย่าลืมเด้อวันที่14ไปอวยพรให้มันนะจะมันเงาตาย
เกิด วันที่10เดือน2แต่ว่าจัดวันเกิดนะ14กุมภาเลยเพราะว่า พอมีอะไรหลายมือไปว่าไม่เยอะเสียเงินนะก็เลยโอยพรวันที่อ้าวท่านผู้ชมตัวนั้นคือแสงไฟ เขาดังไฟซื่อๆนะฮะ
<laughs> จบแล้วแฟงมันจบแล้ว
เบาะซื่อๆนะ
ไป
วิ่งเป็นนะ
เยอะเข้าเลย
วิ่งเป็นสมา
เยอะเข้าเลยตอนนี้
มาได้แสงอ่ะ
ชี้ชัวร์ไหม
มาได้นะหมอนะ
แม่บอกเลยแม่บอกสเต็ปด้วยนะ
โอ้ โอ้น่ามาสเตะ
ไปหยุดแหนม
โอ้มา
แหนมลายบุได้พอหาย
เอ๊ะ
พาม
ยศก่อน นี่ขอถามเนี่ยเจมองสเปคเจมองนี่มักแบบใด
มักผู้ชายอ่ะชุบจะมานะคะดมกาวแล้วก็ลักเงินเมตีเมคุมตาเนาโหเตะโหบูมนะตีลูกตีเมมักสเปคนะนี้
คู่มือนี่สเปคมันนิด มีพิการกับข้างเหลืองอยู่เชฟกูโลด
เอ้า แบบคนในนี้มันหายากอะนะก็เลยแบบมักนะฮะมักคนชุบจะมา
<laughs>
หมดแล้วจบแล้วชีวิตไอ้เราหมดแล้ว
ชีวิต โอ้
ชีวิตยูทูบเบอร์
ที่แบบว่าสร้างแบบว่า สร้างเนื้อสร้างโตมาแบบสร้างชื่อเสียงมาสมมือนี่กะเพื่อจะ
<laughs> โอ้ยว่าเขาหูแน่ เขามีหูไหนเพื่อได้คนจะไปติดตามมอนฮันนะมีเด้ วันนี้เป็นพรีเซนเตอร์เขาเลย
บ่ได้คนเชงฮะกะแม่คนไก่นะแบบกูกะรู้จักสนิทกับเขาอยู่แล้วส่งแบบว่าเป็นกระเทยเท่านะนุ่งเสื้อสีขาวแล้วก็ทรงสีดำก็คาดเข้าแล้วก็เกิบกับสีส้มๆแล้วก็ นุ่งเสื้อตัวนี้ก็นุ่งเสื้อแบบกีฬาหัวทองๆนะตัวนี้ก็ยิ้มยิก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 แล้วก็ถ่ายเฮา
เออจงใจเป็นคือแบบตากล้องเลยบ่
นะฮะยังกองเสื้อเฮา แม่นโอ้เอาแม่ชงคล้ายๆนี่เลยเด้
แบบนี้เลยบ่โอ้ตายแล้ว
นี่อีหลีเนี่ย
เสียดายที่กูเบิ่งทรงมันไม่เห็น
อีหลีเนี่ยอีหลีเนี่ย
มีการเคยเลยยังไม่เคยได้ เออติดกลุ่มไม่เลยเนี่ย
คนดังในเว็บไซต์นะท่านผู้ชม
พรฮัทเออโปรโมทเธอเลย
ไว้ใจแล้ว
โอ้
หยุดหยุดหยุด
ว่างๆมาเป็นโฆษณาให้ได้เด้อที่ไปเป็น
ฉันก็ต้องบอกเขาได้สิว่าต้องไปติดตาม Donut Channel เนาะ
นั่นเห็นไหมเขาบอกชื่อเชงเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชม
ว่าไปติดตามวันไหนเดี๋ยวสิทิมลิงก์ปาไว้อยู่ทางนี้
TikTok แล้วก็
ติดตามทางเลย
YouTube ด้วยนะฮะ
ทาง YouTube Facebook
ไม่มีแมน
อ่ะฮัลโหล
ทางเว็บไซต์
เว็บไซต์พรฮับเออเดี๋ยวสิปาลิงก์เว็บไซต์พรฮับเด้อ สิเบิ่งจักเลิงเดี๋ยวสิปาเออ
นี่เอออยากถาม J'Mo Ng อยู่เลยทุกคน แบบว่า J'Mo Ng มักเบิ่งหยังเวลาว่างๆว่างๆเนี่ย
อากจะว่านางโป๊บอกกินนี่เด้
ตายตายตายนี่
เวลาแบบว่า J'Mo Ng ไปให้ไปซนเวลา J'Mo Ng มักเห็นหยัง
ไม่มีให้ไม่มีโซนเลย
ว่าตรงๆทรงนี้มันบ้ากาม บ้ากามแห้งทรงนี้ เห็นแต่ละเธออยู่อัน TikTok นี่ช่องเบิ่งอัน จอนนี่ตลอดเลย
โอ
เล่สว้ยไปปักเชวันที่ก่อนเนี่ยพอจะแวะไปซื้ออะ ทำปอบแล้วลืม คิดไม่ออก
โอ้ ตาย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  เอาว่าเป็นของขวัญวันเกิดไอ้ซื้อมาเหอะ
มันจะดีใจมากเลยนะท่านผู้ชม
<laughs>
หยุดก่อนนะฮะ อยากขอแทรกน้อยหนึ่ง ถ้า J'Mo Ng มีเงินแบบร้อยตื้อราน
แทรกเลย
J'Mo Ng จะไปเห็นอย่างไร
เอ้าอีควายถามหรือบ่ถามชื่อผู้ชายตัว
อ่ะว้าวนี่น่าขั้นทวิตนี่ได้ขั้นนั้นนี่น่าจะยาวมากหักแฮวอ้อแน่จากสองสามเล่มเห
โอ้
เอาสี่เล่มมาออกนะ
สองมานี่ไปเสริมนมเห
เฮ้
สามมาเสริมก้นนี่
เฮ้
ผู้ทรงนี้เน่งกันหลายดุดเน่งอ้อนำ
เฮ้
ภาพ
หมดเลยนะเงิน หมดเลย ทางหลังเงินกะ แบบว่าใช้กับยิกุดไปแล้วนะครึ่งหนึ่ง
อยู่เข้าอดมาแต่เชโปนจนฮอนวิลา
แน่ใจทางหลังเขาชัยกุลเขากำลังแบบว่ากินปลาชูอยู่
เอ้าจะไปส้มทางนั้นน่ะนี่เขากินน้ำผึ้งเท้า นะน้ำผึ้ง
แม่นได้นั่นเราบอกน้ำเพิ่งเดินห้า
เย้า
บอกมา150 ปีเลย ก็ไปลักมาได้เป็นคอพระเจ้าองค์แสนมาอีก
เศร้าเหรอ
หยุดก่อนฮะชาติ J'Mo Ng เข้ามานี่ J'Mo Ng สิมักขอพรอย่างแล้วก็มักเรื่องใหญ่ได้ที่สุด
แต่คือมึงอะไรเอ้ย นี่ได้พวกฝรั่ง
ผู้ชาย
มันคอยังเดียวชาตินี้มันได้ผู
ฝรั่ง
ขายมาแล้วน่ากลัว
ตอนนี้ก็คือแบบว่าเฮอแตะเฮอน้อยนะทุกคน
เป็นเพลอแต่
มีแต่ต่อไปตัดคลิปไปตอนกินอาหารเลย
อาจจะพาไปละโอ้ถามก็เลยถามจิกจิก J'Mo Ng เลยถามดูถ้า FC เขาอยู่ฮู้นี่
อันนี้คือ ดูดตูดหมานะฮะ
สุยเบิ้งพิษได้นี่มีแม่นปิ้งเป็ดหรือปิ้งหมาอะไรสุขึ้นดีๆได้
ปิ้งหมานะเบิ่งจากตีน เบิ่งจากตีนก็ฮู้นะมันเป็นปิ้งเพลอ ค่ะเพิ่ว่าอ่ะ ค่ะเพิ่เชื่อความกูก็ถือเลขสามโตแล้วแหละ
ไอ้โพสเธอเขาถือจากหกตัวนะแม่ มันเขาไม่ได้เงินซื้อ
โอ้สามโต
เห็นบอกกูมือนี่ค่าดองผู้หญิงมันกระแพงเลยถือจากหกตัวนี่คอเม่ได้จากสามคนนี่โอเคอยู่
โดยเฉพาะกู
พูดนะนี่มึงชาตินี้ไม่ได้โผล่หรอกเชื่อกูนี่
เท่าไหร่วะ200ตื้อ10 ล้าน
แน่ใจว่าค่าดอง
เชื่อกูนี่ชาตินี้มึงไม่ได้โผล่แล้ว
ถ้าคนที่เป็น
ไม่แต่แล้ว
หยุดก่อน ถ้าคนที่เป็นผัว J'Mo Ng นี่ต้องแบบว่าถือสร้อยคอทองแบบว่าสับกบหามบ่
ก็จัง
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เจอนางฟ้าอีกเช่นเคยท่านผู้ชม แต่มีโจรมาบุกปล้นเขานะครับท่านผู้ชม ก็คือคนนี้เฮียนัทนะท่านผู้ชมอ้าวเฮียนัทก็ออกมาสีหน้าตาก็ไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชม ตอนนี้ J'Mo Ng ก็ตึงเครียดอยู่นะท่านผู้ชม แล้วก็เล่นโทรศัพท์ ตอนนี้เขากำลังถ่ายอินเสิร์ตอยู่นะท่านผู้ชมนี่ไง ก็ขี้มือเราแล้วก็ขี้มือคุณแม่ด้วย แล้วก็ขี้มือเจด้วยนะท่านผู้ชม ผู้ชายก็เยอะแยะ อันนี้ไผ่นี่ชื่อจังไหนเนี่ย
สวัสดี
ชื่อ
ชื่อซิดนามสกุลโสด
โสดผู้นั้นเด
โสดนามสกุลพิการ
ชื่อแร
มันนั่นน่ะ
นามสกุล
โทรศัพท์กูดำสี่
<laughs>
โอ้โหนามสกุลแท้เลยบ่
โอเค อันนี้ก็คือทานริโอนาโดนะท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็คือทาน
ไม่ไปหากูขึ้นมึงมาหากู
โกรธวิระ นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เฮาก็แบบว่า ได้กินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะท่านผู้ชมแล้วก็อุ้งนุ่งนุ่งนิ่งนั่งนั่งนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็คือเจ๊เราตอนนี้ก็เหนื่อยมากนะท่านผู้ชม แล้วก็มีหลอดไฟนะท่านผู้ชมโอ้ยเลิศนะฮะ ก็คือคนนี้นะครับผู้ชม มันก็มีเห็นหน้าเห็นโน้น
ไปนั่งมันก่อนเดี๋ยว ที่เบิ่งแสง
เอานี่เขาทำไม
ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวนะท่านผู้ชมเอ้ย
อันนี้จอกเป็นชิ้นเลยในสระ
ได้
แต่ว่ามีเห็นตอนนั้นเฉย
มีเห็นไหนเนี่ย
ว่ามีเห็น
ไม่เห็นมึงน่ะ
น้ำซ่าอะไรสีเหลือง
อ่ะ
เฮ้ยไปเลย
นี่ก็
ฝากติดตามเลยนะท่านผู้ชมเอออยากให้มัน เบิ่งหลายๆเบิ่งยาวๆเลยนะ อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน J'Mo Ng นะท่านผู้ชมแบบว่าก็คนมารวยอ่ะทางหลังก็บ้านใหญ่มาก แบบว่า100 ล้านเฮกตาร์นะท่านผู้ชมแต่บ้านเขาก็100 ล้านเฮกตาร์นะท่านผู้ชม
100 ล้านเฮกตาร์
ไม่รู้จะทำอะไรนะ J'Mo Ng นะท่านผู้ชม ก็ โอ้ตอนนี้แบบว่ามีคนผิดกัน <laughs> ญาติ J'Mo Ng
หมาก็เจอกันนะลูกหลานกู
มา คนผิดกัน
นะ
ได้บงนากาตานี่
โสดนะ นามสกุลก็โสดนะ
นี่อันนี้
ชื่อแท้ก็โสด
นะฮะ
นามสกุลบ่มีแฟน
ซองอ่ะซองอ่ะจะพะซองซองในแต่ซื้อซองอ่ะ
นัด JN
นัด JN
YouTube Facebook TikTok คือนัด JN หมด
อ๋อ
เจ๊ เจ๊
เอ็มเนอร์ตัวนี้เราเอ็มเนอร์
เฮ้ยถ้าข้าแบบเอาอะไรมาเขาจะไล่เลยนะ
เชอะ
อยู่กับปีนะมวยยัง
มาผิดแล้วเนี่ย
เขาว่าในได้จับปู คือพลังเขาว่า
ไปไป
นัด หาเคยกินปิ้งเป็ดเมืองวิลาเธอเดี๋ยวนี้หวานนะมิ
แม่นว่าบ่แม่นว่ามีคนกินน้ำงาม แบบคือนางฟ้านี่ลงมาแต่แบบปิดบึ๊บลงมาแล้วก็งามมาคือนางฟ้ามากินน้ำแต่หวานนะ
มันซี่มา
ตายตายกูแค้นเข้าตายได้
มีเหรอ แบบว่าเขากินแต่เนื้อเป็ดเนื้อไก่นะท่านผู้ชมแต่เขาบ่กินข้าวนะท่านผู้ชมเล้งง่าย
เพื่อวางว่าเป็ดไก่ แง้มตีนหมา โอ้
โอ้ท่านผู้ชมคิดกินมาแหละ โอ้
อันนี้สมองหมานะ
โอ้ เฮาก็ลองชิมเบิ้งเฮาก็ไม่เคย ก็ได้ว่าไดโนเสาร์บ่แม่น
มีได้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์บ่แม่นไดโนเสาร์ว่ะ
ไดโนเสาร์ถ้าสลองร้านซับมันก่อน
โอ้มันล้านจับได้เด้มันล้มยังวะชุดลางมันล้มแบบไดโนเสาร์พันปีพูมันเอากระดูกกระเดียวมาแล้วก็มันบริเคิร์ดใหม่
มันต้องได้โลกันไหนได้โลเขา มีได้ได้
นั่นบ่เฮ้ย
ได้